ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมนะแอดปอนในช่องละแมนซิ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแจกนะครับรถนะครับนิสสัน GTR สามสิบห้า นะครับคันนี้เป็น GTR Nismo นะครับอ่าจัดโดยปอนสเปซช็อปจัดมาให้นะครับโหลดมาจากเว็บนอกนะครับ Nismo ตัวเต็มตัวนี้ก็โหราคารถจริงก็แพงหน่อยครับคือแบบโอ้โหสวยจัดอะคือความใฝ่ฝันของผมเลยนะไอ GTR Nismo นะแต่ผมชอบ Nismo ในแนว สามสิบสี่ มากกว่านะผมไม่ค่อยชอบ Nismo แนว สามสิบห้าอันนี้ผมเอามาเอาใจวัยรุ่นอ่า roleplay เลยนะครับวัยรุ่นแบบสาย roleplay อะไรเงี้ยที่เขาแบบเล่นเป็นแนว FiveM ใส่สูทไล่ตีกันอะไรเงี้ย <laughs> โอเคมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้จัดอะไรไปบ้างนะครับอ่าวันนี้เป็นรถพรุ่งนี้ผมน่าจะพูดได้เยอะหน่อยอ่าคันนี้เป็นล้อ Nismo นะครับอ่า Nismo นะครับของ จี ที อาร์ นะครับอ่าเป็นล้อสำนักแต่งนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นตัวใหม่ว่าตัวเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจอ่ะป้ายทะเบียนญี่ปุ่นนะครับคันนี้จัดเต็มเลยนะผมบอกเลยว่างานค่อนข้างเนียนนะครับเพราะว่าเพื่อนผมนะครับสามปีทำรถครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> นี่สวยมากนะครับโอ้มี จี พี เอส ด้วยข้างในแต่อยากรู้ว่า จี ที อาร์ เขาใช้ iPhone ได้ไงวะ <laughs> หรือ iPhone เขาปล่อย iOS ให้โอ้โหข้างในนะครับสีดำตัดกับสีแดงนะครับผมปีกข้างหลังนะครับก็เป็นชุดแต่งนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยเลยผมว่าแม่งโอเคเลยอะท่อข้างหลังเป็นไทเทป่ะทุกคนอ๋อน่าจะเป็นไทเทนะซึ่งวันนี้ผมเปลี่ยน ENB มานะเป็น ENB Direct X โอ้โหอันนี้ผมซื้อมาในราคาสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ไปซื้อกันได้แต่ผมทิ้งเว็บไว้ให้นะผมแนะนำให้ทุกคนไปซื้อเลยมันเป็นตัวอัปเกรดมาจากเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่ผมใช้อ่ะทุกคนน่าจะจำกันได้นะครับผมตัว สองจุดศูนย์ ที่ผมใช้มาตลอดอ่ะผมใช้ DirectX สองจุดศูนย์ มาตลอดนะครับอ่าอันนี้เขาเพิ่งปล่อยเมื่อวันนี้ตอนเช้าเลยนะเมื่อวันที่อ่ะสิบหกนะผมก็ได้จัดแจงซื้อกันไปตอนนี้ดิสผมแม่งเต็มไปหมดแล้วซื้อกันมาสี่ห้าคนเลยนะครับผมคือมันสวยจริงๆคุ้มมากนะครับราคาสามร้อยบาทผมแนะนำเลยคือผมมาใช้ของฟรีของเขามาหลายปีแล้วผมก็เลยอยากสนับสนุนนะครับเพราะว่าผมทำคลิปกับเขายังไงผมก็ได้กำไรอยู่แล้วนะครับโอเคไปเล่นกันดีกว่าว่ามันจะมันแค่ไหนนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องๆใน Discord แล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มคิตาหรือโมนะครับแต่คนอื่นๆนะที่ไม่ได้พูดถึงก็ขอโทษด้วยก็แบงค์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวรถลงก่อนนะครับ
ไก่ไข่ครับ
แบงค์ขายไก่นะครับใครที่อยู่อ่าอะไรนะแบงค์บ้านมึงอยู่ไหนนะบ้านหมอปลา
ก็ย้อยครับ พะเยาเพชรบุรี
ฮะ อ่านั่นแหละครับ
พะเยาเพชรบุรี
แวะไปกินไก่ใส่กัญชาที่ เค เอฟ ซี ก็ได้นะครับ <laughs> ไก่ใส่กัญชาวันนี้เราไปมิดจีอาร์สามสี่นะครับก็อดซิลล่าไปชมรมก็อดซิลล่าวันนี้เราจะออกทริปกันไปนะครับไปไปไปพร้อมยังโอ้มีหลายสีเลยมีสีชมพูด้วยเหรอเออทุกคนขอประชาสัมพันธ์เพิ่มอีกหนึ่งเรื่องนะตอนเนี้ยผมได้เพิ่มมานั้นไปแล้วนะพวกท่าทางไปโหลดได้ไปโหลดใหม่ได้ที่คลิปเดิมเลยนะคลิปหน้าทางเนี่ยผมอัปเดตท่านี้ไปแล้วไปโหลดได้นะมีหลายท่าเนี่ยมีท่านี้ด้วยนี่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 จับจัดอะดูดิอีเป็นไงน่ารักอะน่ารักก็ต้อง
เฮ้ย
คิมิโนโตะ
ขอบคุณเจ้าของเครดิตจากเอ่อ ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับแก๊งทารุมะป้าถ้าผมจำไม่ผิดอะก็จะใช่นะครับขอบคุณแก๊งทารุมะจริงๆนะครับผมดูดูดูโอ้นมอย่างใหญ่ไอ้เหี้ยตัวละครในเกมมันเนี่ย <laughs> เฮ้ยเยอะว่ะโอ้ขอสวยๆนะครับวันนี้จัดไป record ป้าย ดี ซี ที อาร์ อาร์ สามสี่ แต่เสียงเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก <laughs> รถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นมามาซิ่งอเมริกามาแล้ว เฮ้ยไปซัดสะพานแดงข้างบนป่ะไปป่ะไปป่ะเฮ้ยไปซัดสะพานแดงข้างบนดีกว่าไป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 
โกโก้โกโก้โก้
อี เอ็น บี ค่อนข้างที่จะแหลกเลยนะครับสำหรับผมผมคิดว่านะสำหรับคอมผมแรงแล้วนะผมว่ามันก็ยังแหลกอยู่ดีอะแต่ผมว่ายังไงมันก็คุ้มทุกคนเดี๋ยวผมไว้เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปตอนมันแจกแต่ผมมาถ่ายคลิปไอ อี เอ็น บี นี้ให้ดูอีกทีนะใครอยากได้บ้างเดี๋ยวรอมันแจกตัวเต็มเดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนโหลดเหมือนเดิมโอ้โหบอกเลยว่าล้ำจริงๆล้ำจริงๆดูดูดูท้องฟ้าเคลื่อนไหวได้ด้วย โอ้เดี๋ยวผมมารีวิวผมรีวิวของโคตรสวยเอาอย่างงี้ถ้าของไม่ดีจริงพวกผมไม่ซื้อกันทุกคนหรอกเอางี้ดีกว่าคือของมันดีจริงเว้ยของต้องมีอ่ะผมแนะนำให้ไปซื้อของแท้นะครับอย่าไปโหลดของเถื่อนนะผมว่ามันต้องสนับสนุนของของแท้นะผมยังซื้อเลยทำไมทุกคนจะไปซื้อไม่ได้
โคตรสวย
ผมแนะนำนะอย่าไปโหลดเลยพวกที่แบบเออซื้อมาแล้วมาแจกคนอื่นสงสารคนทำนะครับเขาไม่ได้ทำกันวันสองวันนะ อี เอ็น บี อ่ะสงสารเขานะครับผมใช่
เป็นปี
สงสารเขาจริงๆผมไม่รู้จักกับเขานะแต่ผมชื่นชอบในผลงานเขานะครับผมมาพร้อมยัง จี ที อาร์ ทั้งหลายสามสองหนึ่งไป โอ้โหไอ้แบงค์เฮ้ยกูลืมทำลูกกูลืมทำลูก
โคตรแรงพี่
พลังไก่เข้าสิง
กูลืมทำลูก
<laughs> อะไรก็จริง
<laughs> พลังไก่ ไปแล้วไล่กับพลังไก่ อู้พลังไก่แม่งแรงจริงว่ะโอ้พลังไก่แม่งแรงจัดไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอปิดก่อนอ่าถ้ามันแหลกๆหน่อยผมก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมคงต้องไปแก้เรื่องแหลกนี่แหละ แต่ผมต้องไปใช้แบบตัวโลหน่อยเนาะทุกคนเนาะตัวแบบต่ำๆหน่อยแต่ไม่ต่ำเกินอ่ะมานี่มานี่เอาอีกรอบแก้มือหน่อยทำเครื่องก่อน โอเคไป มาซัดดีกว่าโอ้ยหมุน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  หน้าเท่าแต่ อี เอ็น บี ตอนนี้ไปไลฟ์สดผมว่าคอมผมระเบิดแน่เลยว่ะทุกคน <laughs> ทุกคนคิดเหมือนผมปะมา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  อืมอัดคลิปไม่ค่อยแหลกนะผมว่าแต่ถ้าไลฟ์สดน่าจะระเบิดได้นะไปไหนกันหมดเนี่ยไอ้เหี้ย มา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  รอวัยรุ่นก่อนนะครับ เฮ้ย จี ที อาร์ สีเทาสวยเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวไอไอรอนโมไอรอนโมจอดให้ดีครับจอดไม่ได้ไปจอดท้ายครับผม
จ้าบเลย
โอเค สาม สองหนึ่งไป ไปแล้วโอ้โหไอแบงค์พลังไก่ทอดไอ้เหี้ย
ร่างกายเขาสิง
พลังไก่ทอดแบงค์พลังไก่ทอดเอาใหญ่เลยโอ้ยไปก่อนนะจ้าอันนี้พลัง
ไปแล้ว
พลังอะไรนะเขาเรียก
ปรานิดโม่
พลังปานิโมปานิโมปานิโม โอ้โอ้โอ้ยเหี้ยแต่ละคนแม่งลงเสียราคารถคันละห้าหกล้านเลยอุ้ยไอ จี ที อาร์ ตัวนี้มันสิบล้านป่าวะจำไม่ผิดจำไม่ผิดนะ จี ที อาร์ ตอนนี้โมแพงมาก
สิบล้านฝ่าแล้ว
เออ ไป ไปเรื่อยๆไว้ออกทริปดูดิสวยป่ะทุกคนผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่คิดว่ามันสวยนะทุกคนก็คิดน่าจะคิดว่ามันสวยนะแต่มันสวยจริงๆสวยกว่า DirectX สองจุดศูนย์ มากเลยเดี๋ยวไว้ผมทำคลิปอีกทีนะตอนมันแจกแล้วเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปทุกอย่างเลยคือผมมาสาวก DirectX อยู่แล้วใครใครก็รู้ว่าผมมาสาวก DirectX ของจริง ใครรู้จักผมเนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง DirectX อยู่แล้ว ไปต้องขอบคุณพี่เสือด้วยนะครับไอ อี เอ็น บี ตัวนี้ถ้าไม่มีพี่เสือผมคงไม่ได้นะพี่เสือจัดการให้หมดเลยนะครับ พี่เสือ number one อยู่แล้วเรื่อง อี เอ็น บี นะอย่าทักไปหาแกบ่อยนะอย่าแกด่าเขาให้พี่เสือ
<laughs>
ใครอย่าทักไปหาแกบ่อยนะแกอารมณ์ไม่เหมือนกับใจนะขี้ด่าขี้ด่าพี่เสือ อย่าไปอย่าไปทักไปหาแกบ่อยเด้อ
เตือนไว้ก่อน
เตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวโดนด่าขึ้นมาผมช่วยไม่ได้นะเว้ย
ตาจริงด้วยคนเนี้ย
เออด่าจริงด่าจริงไอ้เหี้ยพี่เสือมึงด่าจริง โอ้โห ช้าจังอะคันหลังอะโอ้โหมีแต่ขี้ตาคันเดียวเองเหรอตามทันอะโอ้ไอพวกเต่าเอ้ย
ถนนพี่
บอกแล้วมันไปทำเครื่องกับอ๋อเจ็ดเจ็ดมึงแม่โอ้โหอะไรอยู่วะ มา เอ้ยกูอยากทำกูกูไปหาซูเปอร์ของอ๋อเจ็ดเจ็ดมาแจกวัยรุ่นดีกว่าวะว่าคนน่าจะชอบนะเว้ย เดี๋ยวทุกคนใครอยากได้ซูเปอร์บ้างของอ๋อเจ็ดเจ็ดใครอยากได้บ้างเดี๋ยวผมจัดให้ สอง เจ แซด ช่องเราเริ่มจะเปลี่ยนแนวขึ้นทุกวันแล้วนะจากแนวแว้นจะมาเป็น จี ดี เอ็ม ขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะดูท่าเนี่ย
<laughs>
แต่คนชอบนะพวกรถ จี ดี เอ็ม เนี่ยคนชอบเยอะกว่าพวกรถซิ่งบ้านเรานะ เพราะว่าเขาเอาไปเล่น FiveM กันเยอะไง แต่ผมก็ยังเน้นรถแว้นอยู่ดีนะเพราะว่าผมค่อนข้างชอบรถแว้นมากันต่อเลยนะครับเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับมากันต่อเลยรอบนี้ลากกับ จี ที อาร์ นะครับ จี ที อาร์ เกี่คันเนี่ยโอ้ยเวฟเต้บ้านสวนก็มาว่ะใครยังไม่ได้ติดตาม TikTok ผมไม่ได้ตามด้วยผมทำคลิปเต้บ้านสวนไปโหคนดูอย่างเยอะอะบึ้มบั้มซัมเบ้เลยอะมาสามสองหนึ่งไป มาดิก็มาดิก็มาดิโอ้ยก็มาดิไอ้เหี้ยแหลกเอาเรื่องเลยก็มาดิไอ้สัตว์ ก็มาดิไอ้สัตว์กูแหลกอะ <laughs> มามาขายไก่โดนบ้าขายไก่ ขายไก่ใส่กัญชา
ใครไกลไม่ยอมใครไกลไม่ยอม
เออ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 มึงจะแดกกูไม่ได้กู
หลุดโค้งหลุดโค้ง
จีที อาร์ นะเว้ย รถมันลื่นรถมันลื่น รถกูมันลื่น มาดิมาดิเอาเอาเรียบร้อยเรียบร้อยรถแรงเข้าข้างทางไปหนึ่ง โอ้โอ้เอาเอากดผิดชิบหายไอ้สัตว์
รถแรงอยู่อูรถหลุดอยู่บ้าน
รถแรงคือรถแรกคืออะไรพังบ่อย
ทางบ่อย
ใส่ระเบิดเลยอะ ไปซัดต่ออุ้ยอุ้ย จี ที อาร์ มันดิฟมาทุกคนเออดูดิดูดิ มันไปเองเลยอะพอรถมันถึงรอบสูงๆอะ โอเคใกล้รอบแล้วใกล้รอบไปเบาหน่อยเบาหน่อยเดี๋ยวแหกนะ ต้องเบาหน่อยไม่ได้เดี๋ยวแหก เฮ้ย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 หลุดหลุดไปเยอะเลยอะไปยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ไอปอยังไหวอยู่ ไอแบงค์กูยังไหวอยู่มาดิ
ผมกำลังตามไป
โอ้ไม่มีใครตามทันเลยว่ะไม่ติดในโตก็ได้มะ ไงก็ไม่มีใครตามทันเลยทุกคนวันนี้รถผมมันแรงเกินนะ เฮ้ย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 เกือบเข้าข้างทางทุกคน ไป โอเค ถึงเรียบร้อย โอเคครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอกราบลาไปก่อนชอบ จี ที อาร์ ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe จี ที อาร์ ด้วยครับสวัสดีลาไปก่อนผมขอบคุณครับ